อืม ไปแล้ว ว้าว โอ้แรงครับแรง โอ้ แรงอ่ะ ขี่ดีมาก สวัสดีครับ อยู่กับร้าน ซี ซี เอ็ม วันนี้มากับสีผมใหม่ คือวันนี้จะมารีวิวรถเข้าใหม่คันหนึ่ง เกือบรีวิวไม่ทันแล้ว ตัวนี้นำเข้ามาใหม่เลยเป็น รถไฟฟ้าชื่อว่า มะยงชิด ทางร้านนำเข้ามาเอง คือขายดีมาก ตอนนี้เหลือคันสุดท้าย ว่าจะรีวิวหลายครั้งแล้วแต่ว่าลืม ลืมรีวิว แล้วก็ไม่ค่อยว่างด้วย ตอนนี้ก็เลยมีโอกาสเพราะว่าเป็นคันสุดท้ายเลยจะมารีวิว ให้ดูว่าคันนี้ทำไมถึงขายดีและขายดีมาก ล็อตนี้หมดแล้วครับ เหลือคันสุดท้าย ล็อตหน้าจะเข้ามาประมาณต้นกุมภา เดี๋ยวเราจะไปดูว่า เป็นหน้าตายังไง ดีไซน์แบบไหน ตอนนี้กำลังให้ช่างเขาเช็ครถเก็บรายละเอียดอยู่ ไปไปดูกัน โอเคมาถึงแล้วครับ ตอนนี้กำลังให้ช่างเขา เช็คความเรียบร้อยอยู่ ช่างออยกำลังเช็ครถ เดี๋ยวเราจะลองเอาไป ขี่ดู อ่าเดี๋ยวช่างออยกำลังออกมา ช่างออสตัวนี้ขายดีไหม
ขายดีครับ
หมดแล้วนะครับเนี่ยคันสุดท้ายแล้วนะ หมดแล้ว มะยงชิด เดี๋ยวเราเอาไปเทส ลองขี่ดูเนาะ เอาเรื่องไอ้เหี้ยนะ ไปลอง ตั้งขาข้างก็ได้
หมุนไวขึ้น
อืม ไปแล้ว ว้าว โอ้แรงครับแรง โอ้ แรงอ่ะ ขี่ดีมาก สวัสดีครับ อันนี้เป็นโรงงาน อิงฟ้าอินเตอร์แลบ สวัสดีครับ เวลาพนักงานเราเจอกันเราก็จะทักทาย <laughs> อันนี้สวนน้ำตก อันนี้ข้างเขามาเทพื้น ทำทางเข้าไปด้านหลัง โอ้ขี่ดีนะ อืม ช่างเทพื้นอยู่ เดี๋ยวเราหาที่จอดรีวิวก่อนเนาะ อืม ตรงไหนดีมีแต่แดด
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up.
หลังจากที่ไปลองขี่มานะครับ รู้ว่าตัวนี้ทำไมขายดีรู้เลยเพราะว่าหนึ่งคือมันแรงมาก บิดนี่คือพุ่งเลยขนาดอ่า speed เกียร์หนึ่งยังพุ่งเลย แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบ firm แน่น ไม่ย้วย การเข้าโค้งเนี่ยเฉียบคม เลยทำให้คนที่มาลองขับเนี่ยติดใจ แล้วก็ชอบ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงขายดี เหมือนมอเตอร์มันเนี่ย จะแรง กำลังไฟมันเต็มกว่า รุ่นอื่นๆที่ ที่เคยขายมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านั่งในการขับขี่สบายครับ สบายมากๆเลย ไม่ได้ก้ม คือ อยู่ในท่วงท่าสำหรับคนเอเชียเลย วางแขนสบาย ขี่ทางไกล ขี่ได้เลย แล้วก็เบาะไม่ได้แข็ง เหมาะสำหรับใช้งาน คุณผู้หญิงก็ขี่ได้ คุณพ่อบ้าน ก็รับรองว่าสะใจแน่นอนตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็รายละเอียดมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย คันที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ก็คือ รถไฟฟ้าของร้าน ซี ซี เอ็ม รุ่นมะยงชิด ซึ่งรุ่นนี้นะครับทางร้านนำเข้ามาเอง แล้วก็ เลือกดีไซน์เอง ซึ่งเมืองไทย เท่าที่ผมถามโรงงานที่จีนมา ยังไม่มีใครนำเข้ามาณตอนนี้นะครับ อนาคตก็ไม่แน่ เดี๋ยวให้ดูดีไซน์รอบๆก่อน คือคันนี้สวย สวยมาก ไฟท้ายนี่จะเป็นสไตล์สปอร์ตเลยคือโคมดำ เป็น แอล อี ดี แบบทั้งคันนะครับคันนี้ ไฟหน้า แอล อี ดี ทั้งคัน ไฟเลี้ยวหน้าก็ โคมดำ ไฟหน้าก็โคมดำ เป็นโปรเจคเตอร์บวก แอล อี ดี ตัวนี้ก็เป็นไฟ daytime เหมือนกันตัวนี้ เปิดปิดได้ครับ เราจะมาดูฟังก์ชันมันว่า มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มต้นฝั่งนี้ก่อนนะครับ เหมือนทั่วๆไปคือตัวนี้คือคันเร่ง แล้วก็นี่เป็น speed หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็นปุ่มสำหรับ service ในอนาคต เผื่อได้ต่อปุ่มนั่นปุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ไฟ ปิดเปิด เปิดไฟหรี่ เปิดไฟหน้า แล้วก็เลือกปิดไฟได้ครับ เหมือนรถไฟฟ้า รุ่นใหม่ๆ คือต้องมีแบบนี้สำหรับปิดเปิดไฟ และตัวนี้ เพิ่มเข้ามาคือมีไฟฉุกเฉิน แล้วก็ตัวนี้ครับ อันนี้คือ ออปชันที่ผมสั่งเพิ่มเข้ามาคือ Cruise Control ครับ เป็นตัวล็อกความเร็ว รุ่นนี้มีแล้วนะครับ ล็อกความเร็วได้ สำหรับคนที่อยากอัปเกรด ขี่ทางไกลๆนี่คือ พร้อมแล้ว ให้ได้ลุยเลย ส่วนเรือนไมล์นะครับ จะเป็นอ่า เลขสองหลักอยู่ ถ้าใครที่ อยากขี่ทางไกลๆ ก็ไปเพิ่มเป็นเป็นแบตลิเธียมก็ได้ แอมป์สูงๆ เพื่อเพิ่มระยะทางในการวิ่ง และตัวนี้ก็จะเป็น ไฟสูงไฟต่ำ ทั่วๆไป อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา ปุ่มกลางคือยกเลิก cancel ไฟเลี้ยว อันนี้ก็เป็นปุ่มแตร ทั่วๆไป ตัวนี้ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี บวกโปรเจคเตอร์ ไฟหน้าเนี่ยกลางคืนสว่างแล้วก็ มองเห็นทางที่มืดๆได้ชัดเจน ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยว ระบบ แอล อี ดี แล้วก็จะมีไฟหรี่ในตัว ตรงกลางนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ นี่ครับ กลางคืนนี่ แสงสว่างชัดเจน แล้วเราสามารถเลือกเป็นไฟสูงไฟต่ำได้ด้วย ตรงกลางที่ผมพูดให้ฟังคืออันเนี้ยก็เป็นไฟ daytime เหมือนกัน ก็คือเราก็ปิดเปิดได้เหมือนกัน คือมันก็จะสว่างพร้อมกับไฟ daytime ตัวนี้ สว่างพร้อมกัน ส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ กระพริบ เหมือนทั่วๆไปให้แสงสว่างที่ชัดเจน บังโคลนหน้าก็เป็นสไตล์คลาสสิก มีขอบเล่นขอบโครเมียมด้วย แล้วก็โช้ค จะเป็นโช้คแต่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่แก๊สนะ เป็นแต่งหลอก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวน็อตสแตนเลส แกนล้อก็เป็นแบบแต่งมาให้เลย ล้อก็เป็นล้อแม็กปัดขอบ ขอบ สิบสอง รัดด้วยยางเบอร์ ร้อยสิบ ทับเจ็ดสิบ ส่วนจานดิสก็เป็นจานดิสดิสแบบกัดลายหยดน้ำ แบบสวยเลย เบรกแบบเบรกนี่คืออยู่ อยู่ดีมาก อันนี้ก็เป็นปั๊มเบรก ผ้าเบรก ใช้กับพวกอ่ารถโนวาได้ครับ หาอะไรในเมืองไทยได้ไม่ต้องกลัว เรื่องอะไรคือมี มีพร้อม ยางตัวนี้เป็นยางแบบ tubeless นะครับ นี่ ไม่มียางใน เป็นยาง tubeless ขอบ สิบสอง แล้วก็ตัวพลาสติก อันนี้หนานะครับตัวนี้ ไม่ได้บางๆกองแกงนะ คือหนาเลย ตัวนี้พลาสติกหนามาก ยางกันลื่นตัวนี้คือแถมมาจากโรงงานให้พร้อม ตัวนี้ครับแถมมาให้เลยกันลื่น ส่วนตัวนี้เป็นพักเท้าแบบซ่อนได้ อ่านี่ครับ เก็บพับได้ สะดวกระบบลูกปืน ด้านข้างครับดีไซน์เหมือนรถคลาสสิกเลย แล้วก็ เล่นแถบโครเมียม สวยงาม แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือผมชอบมากๆเลย อาร์มตัวนี้ครับ ตะเกียบหลังเนี่ย เป็นอลูมิเนียมครับตัวนี้ เป็นอลูมิเนียมนะ ไม่ได้เป็นเหมือนรุ่นก่อนๆ คือเป็น เป็นอาร์มเหล็กแล้วก็มีพลาสติกครอบไม่ใช่ ตัวนี้คือเป็นอลูมิเนียม ทั้งตัวเลย คือไม่ต้องแต่งก็สวย มากับโช้ค โช้คแต่งก็เหมือนกัน แต่ไม่ใช่แก๊สแท้นะครับ แก๊สหลอก ระบบหลัง ระบบเบรกหลังก็เป็นดิสเบรก ผ้าเบรกก็ใช้กับโนวาได้เหมือนกัน ดิสเบรกเล็ก ตัวนี้เป็นมอเตอร์ สองพันห้าร้อย วัตต์ เต็มนะครับตัวนี้ แล้วก็ประหยัดไฟฟ้า ประหยัดไฟด้วย ก็คือดึงพลังงานจากแบตเตอรี่น้อย ระยะทางที่โรงงานเคลมมาให้นะครับ คือสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตร วิ่งได้ไกลสุด แต่มีลูกค้าไปลองนะครับ วิ่งได้ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร แบตยังไม่หมด แถมซ้อนสองด้วยครับ ซ้อนสองไปกับภรรยา แล้วก็บางทีไปตลาดนัดคลองถม ก็ไปกับลูกด้วยบางที แบตก็ยังไม่หมดนะครับ เขาว่ายังไม่ได้ชาร์จเลย เขาซื้อไปอาทิตย์หนึ่ง นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี รูปตัว วี แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยครับ เป็นไฟอ่าไฟ daytime เหมือนกัน ไฟหรี่ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันข้างใน ก็คือคันนี้ แอล อี ดี ทั้งคันเลย มีทับทิมสะท้อนแสง ด้านข้างก็มีครับ ด้านหลังก็มี เพิ่มความมั่นใจเวลามีรถตามหลัง แล้วก็เหมือนจะมีไฟส่องป้ายให้ด้วยครับตัวนี้ แต่รุ่นนี้ผมเอามายังจดทะเบียนไม่ได้นะ คือไม่ได้จดทะเบียน เพราะด้วยสาเหตุของอ่า leasing ที่ผมใช้บริการอยู่ ก็ยังไม่รองรับรถจดทะเบียน ฝั่งนี้ก็เป็นมอเตอร์ เป็นลายใบพัดสวยมากอันนี้ครับ อาร์เมเนียผมชอบมากเลย แล้วตัวนี้ถอดได้นะ ตัวนี้ครอบซ่อนน็อตแกนล้อไว้ดีมากเลย แล้วก็โช้คเนี่ยแต่งสวยงาม เป็นโช้คธรรมดา นะครับ ขาตั้งข้าง หุ้มยางกันลื่นมาให้เรียบร้อย สวย อันนี้เป็นเหล็กนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียม เป็นเหล็ก แล้วก็เสริมเบาะนิดนึง เบาะเนี่ยจะไม่ได้นุ่มย้วยนะครับ จะเป็นนุ่มแน่น ฟองน้ำเขาดีมากเลย นุ่มแน่น แล้วก็กันตกครับนี่ กันตกเนี่ยแข็งแรง จับกระชับมือ รุ่นนี้มีที่ชาร์จมือถือหรือชาร์จ ยู เอส บี มาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นช่องเก็บของ ใช้ระบบกุญแจ มีช่องเก็บของซ้ายขวาครับ เก็บของพวกกุญแจบ้านได้ หรือพวกโทรศัพท์มือถือ เก็บได้ครับ ตัวนี้เป็นตะขอห้อยของ ตะขอห้อยของตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่พลาสติก เป็นอลูมิเนียม ให้ของหนักๆได้สบายเลย เดี๋ยวเรามาดูที่เรือนไมล์กันต่อ เรือนไมล์ยังเป็นเลขสองหลักเหมือนเดิมอย่างที่ผมแจ้งให้ให้ฟัง แล้วก็ตัวนี้เป็นบอก ปริมาณของแบตเตอรี่ อันนี้คือบอกสถานะรถพร้อมจะวิ่ง ส่วนตัวนี้ จะเป็นบอกเกียร์ หนึ่ง สอง สาม และตัวนี้จะเป็นตัวบอก ระยะทางโดยรวม ที่วิ่งมาครับตัวนี้ และบอกเช็คแบตเตอรี่ได้ได้ด้วย พอเราเปิดปั๊บเนี่ยครับจะบอก เจ็ดสิบสอง วี ก็คือแบตเตอรี่สภาพดีครับ ถ้าแบตเตอรี่ที่ ค่าค่าไฟมันลดลงครับ มันก็จะโชว์ให้เราเห็นเลยว่า ไม่ถึง เจ็ดสิบสอง หรือ เจ็ดสิบ หรือ หกสิบแปด ครับ บอกสภาพแบตเตอรี่ให้ด้วย ต่อไปเรามาดู U-Box เก็บของกัน U-Box ใหญ่นะครับ หมวกกันน็อกครึ่งใบใส่ได้ ถ้าเป็นแบบเปิดคางก็ใส่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเต็มใบไม่น่าจะได้ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์เบรกเบรกเกอร์ สำหรับ กรณีที่เราไม่ได้ขี่นานๆ แล้วก็ปิดไว้ ตัวนี้เป็นชาร์จครับตัวนี้ ปลั๊กชาร์จอยู่ด้านในใต้เบาะ อันนี้เป็นช่องเปิดได้ครับสำหรับ service ในอนาคตเวลาเราใช้แบตลิเธียมหรือแบต รุ่นใหม่อนาคตที่ สามารถ service จากตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็น ท้องเบาะด้านในครับตัวนี้ และฟองน้ำแน่น ดีไซน์โดยรวมสวยงามมาก อันนี้คือลักษณะไฟเวลาเราเปิดไฟฉุกเฉิน เป็นแบบนี้ แล้วก็เวลาเราเบรกไฟเบรก ก็จะเป็นตัว V เหมือนกันแต่ว่าสว่างขึ้นนะครับตัวนี้ สว่างขึ้นแวบขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็น ไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยแบบ full option มาก แอล อี ดี หน้าหลัง ขอย้ำครับไฟหน้าเนี่ยสว่าง สว่างแยง สว่างแบบแสบตาเลยแหละ มีไฟสูงไฟต่ำในตัว ตัวนี้สเปคของรถรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ คือคร่าวๆก็คือว่า ความเร็วสูงสุด อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ วัดที่ จี พี เอส นะครับ เจ็ดสิบ ที่ จี พี เอส และระยะทางไกลสุด โรงงานเคลมไว้ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง รับน้ำหนักได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซ้อนสองนี่คือสบายมากๆเลยครับ ไม่ต้องกังวล แล้วก็เสริมเรื่องยางนิดนึง เนื่องด้วยคันนี้ให้ยางขนาดใหญ่มา ถ้าเราเติมลมแข็งแข็งเป๊กเนี่ย เราจะรู้สึกกระด้างไป ถ้าเราขี่คนเดียวก็ให้ลดลมลดแรงดันลมลงครับ มันจะทำให้นุ่มมากขึ้น คือเดิมๆคันนี้โรงงานเขาเซตมาช่วงล่างค่อนข้างแน่น firm สำหรับเขาเซตมาสำหรับบรรทุกอยู่แล้วครับ คือซ้อนสองไปกับลูกสบายมากตัวนี้ ถ้าเราขี่คนเดียว แล้วก็ลดลมยางลง รถมันก็จะนุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็โช้คหลังสามารถใช้ของแต่งได้ โช้คหลังตัวนี้ครับใช้กับของแต่งบ้านเราได้เลยที่เป็นหูหนีบ ความสูงโช้คก็คือ สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร อยากสูงขึ้นก็เลือกโช้คแต่งที่เป็นหูหนีบอย่างเงี้ยครับ หูกว้าง หูกว้างอ่ะ ยี่สิบ มิล ก็คือ สอง เซน แล้วก็หาของแต่งมาใส่ได้เลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกให้มันสูงขึ้น ถ้าเกิดเอาเท่าเดิมก็คือ สองร้อยแปดสิบ โดยประมาณนะครับ สองร้อยแปดสิบ มิลโดยประมาณ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้สายชาร์จตรงรุ่นมาเลยคือ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ เป็นแบบอัตโนมัติ ตัดทันทีเมื่อไฟเต็ม รถคันนี้ไฟเต็มจะอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะตัด อันนี้คือหน้าตาของสายชาร์จที่แถมมากับรถ เป็นอัตโนมัตินะครับตัวนี้ นี่ครับ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ ใช้กับแบตเตอรี่ที่มีขนาด ยี่สิบ แอมป์ได้ หรือ ยี่สิบสอง แอมป์ก็ได้ครับตัวนี้ บอกแรงดันไฟมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ถ้าเกิดไฟเต็มจะเป็นสีเขียวแล้วก็ตัดอัตโนมัตินะครับ สบายใจได้เวลาชาร์จอยู่กับบ้าน ไม่ต้องกลัวเรื่องแบตบวม ไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนที่จะเกิดขึ้นจากการชาร์จไฟ ไม่ต้องกลัวเรื่องไฟไหม้ครับ ไม่ต้องกังวลตรงนี้เลย ส่วนราคาคันนี้นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รวมภาษีแล้วนะครับ ถ้าล็อตใหม่เข้ามา ถ้าล็อตใหม่เข้ามาจะมีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อย ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนื่องด้วยต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น แล้วก็ออปชันที่ผมให้ใส่เข้ามาเพิ่ม ในล็อตใหม่จะเป็นออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวนี้ ส่วนราคา เจ้าคันนี้นะครับ มะยงชิด ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รวมภาษี สามารถผ่อนที่ร้านได้ แล้วก็ล็อตนี้หมดแล้ว ล็อตหน้าเนี่ยทางโรงงานขอปรับขึ้นราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น แล้วก็จะมีออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาในบางรายละเอียด ก็คือทุกๆเจนที่ผมเอารถเข้ามาเนี่ย ต้องเพิ่มออปชันเข้ามาด้วย อย่างตัวต้นข้าว เจนใหม่เข้ามาก็มีออปชันเพิ่ม เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูอีกว่าอะไรที่เพิ่มขึ้นมา อะไรที่เหมือนเดิม ส่วนตรงนี้นะครับ รถไม่มีของแล้ว หมดเกลี้ยง คันนี้คันสุดท้าย ทันรีวิวพอดี แล้วก็รอบหน้าจะมีอะไรเพิ่มเติม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ที่แน่นอน เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีก ส่วนตอนนี้ ใครที่สนใจรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ ก็ทักไปที่เพจได้ครับ แล้วก็ ใครที่ชอบคลิปก็กดซับให้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปใหม่จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู ส่วนตัวนี้ก็น่าจะครบแล้วเรียบร้อยแล้ว มันก็ไม่มีอะไรมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบก็รบกวนกด Subscribe ให้หน่อย จะได้ดูรุ่นใหม่ๆที่ผมจะมาลงกับทีมงานเอามาลง วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Me. Want, I can tell you want me.